สวัสดีครับ กับผมดร.สมศิษย์มูลสถาน กรรมการผู้จัดการบริษัทเทอมเอนจิเนียริ่งนะฮะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการขยะนะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบแล้วก็ผลิต เตาเผาขยะ นะติดเชื้อขยะอุตสาหกรรม หรือขยะชุมชน แม้กระทั่งเตาเผาศพนะครับ งานนี้ชื่อผลงานว่าตามรอยมูลฝอยติดเชื้อ หรือเราเรียกสั้นๆว่าแอปพลิเคชัน IWT I ก็มาย่อมาจากคำว่า infectious แล้วก็ W waste ก็ T ก็ tagging นะ infectious waste tagging ครับผม ตอนนี้ก็เราก็นำมาประยุกต์ใช้กับการบริหารจัดการขยะ หรือว่ามูลฝอยติดเชื้อที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ความเป็นมาก็เกิดจากการที่ เราได้เป็นผู้สร้างอาคารหลังนี้ แล้วก็เป็นผู้สร้างหรือผลิต เตาเผามูลฝอยติดเชื้อของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี มีขนาด 150 กิโลกรัมต่อชั่วโมง จำนวน 2 ตัว นะหรือรวมแล้วก็คือ 7.2 ตันต่อวันนะครับผม และก็เราก็มีโอกาสได้รับเลือกเป็นผู้ดำเนินการ บริหารจัดการขยะติดเชื้อของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี การที่นำแอปพลิเคชันนี้มาใช้ก็เนื่องจากว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่มีการลักลอบทิ้งของผู้ประกอบการที่ขาดความรับผิดชอบ โดยที่นำมูลฝอยติดเชื้อของโรงพยาบาลนะไปทิ้งกลางทาง ก็ทำให้มีคนถ่ายรูปมูลฝอยติดเชื้อนั้นส่งกลับเทศบาลหรือว่าโรงพยาบาล ก็ทำให้มีเขาเรียกว่าผลเสียหายต่อโรงพยาบาลเสียชื่อเสียงนะครับผม ก็จึงมีการเกิดทำแอปพลิเคชันตามรอยมูลฝอยติดเชื้อนี้ตั้งแต่โรงพยาบาลมาถึงโรงเผาขยะหรือโรงเผามูลฝอย แล้วก็มีการ ล้างถังขยะ แล้วก็กลับไปที่โรงพยาบาลหรือคลินิกเหมือนเดิมครับ ปัจจุบันนี้มีโรงพยาบาลที่เข้าโครงการนี้ก็คือในตัวเมืองเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีจำนวน 3 โรงพยาบาล แล้วก็อีกประมาณ 64 คลินิก ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ที่เราใช้อยู่ตอนนี้มีถังเนี่ยอยู่ที่ 700 ถังนะครับผมนะซึ่งสามารถถังใบหนึ่งเนี่ยสามารถบรรจุขยะติดเชื้อ หรือมูลฝอยติดเชื้อได้ 35 ถึง 50 กิโลกรัม จุดเด่นของผลงานนี้ก็คือว่าทำให้เกิดความมั่นใจของผู้ให้บริการ ผู้รับบริการและผู้บริหารโครงการ มีความมั่นใจนะฮะในการใช้เทคโนโลยีนี้ว่ามันไม่มีการลักลอบทิ้งเหมือนที่ดังกล่าวมาแล้วนะฮะ ก็จะให้ได้ 100% นะครับ ข้อมูลที่ได้รับการอ่านจาก QR code นะครับผมจะสามารถเป็นได้บอกได้ว่าเป็นเรียลไทม์ให้ทั้ง 3 ฝ่ายก็คือผู้รับบริการผู้ให้บริการแล้วก็เจ้าของโครงการเนี่ยรับรู้ว่าเป็นข้อมูลนี้โดย จริงแล้วก็ตลอดระยะเวลานะครับผมเรียลไทม์ครับเทคโนโลยีที่นำมาใช้ก็คือเราจะใช้ในดิจิตอลนะฮะมาใช้กับเป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งเอาเก็บหรือไว้บันทึกไว้บนมือถือของ ทุกๆคนหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในงานนี้นะโดยเพียงแต่ยกมือถือของตนเองนั้นนะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาปุ๊บแล้วนำมาใช้นะฮะก็จะสามารถสแกน QR code นี้ได้เลยนะครับสิ่งที่ผมอยากจะต่อยอดก็คือว่าถ้าโรงพยาบาลต้องการที่จะรู้ว่า มูลฝอยติดเชื้อของโรงพยาบาลนี้มาจากจุดไหนของโรงพยาบาลนะไม่ว่าจะเป็นห้องคลอดห้องผ่าตัดห้องในนี้เราจะสามารถเก็บข้อมูล ไว้ ได้ตลอดนะครับถ้าจะอยากจะมาดูงานก็มาที่เทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนะที่ศูนย์กำจัดมูลฝอยของเทศบาลนะครับแล้วก็ถ้าต้องการจะติดต่อโครงการนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัทเทอมเอนจิเนียริ่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 029282215-6 หรือ www.term-ing.com นะสามารถดูได้จากข้างล่างของภาพนี้นะครับ